โอ้สบายจริงๆเลยที่นี่เออสบายไม่มีสงครามสแตมมังกรหายไปหมดไม่มีสงคราม ไอ้เจ้าพวกนั้นก็ตายไปหมดแล้วเฮลสไปโนก็ไม่มาลุกเรียนสงสัยมันกากเกินไป อ่ะนะฉันก็คิดเหมือนกันนะว่ามันกาก อืม เออเอ๊ะวันนี้เร็วมากไก่ตาสั้นอ่ะ เอออ่ะอ่ะเห็นประสิทธิภาพของข้าแล้วข้ามาที่นี่ ทำไมข้าถึงมาที่นี่ล่ะรู้ไหม ไม่รู้มาที่นี่ทำไม ข้าก็จะมาบอกในอนาคตว่า เฮลสไปโนน่ะจะสร้างสงครามกับเทพเจ้างงเทพเจ้าเออไร้สาระเทพเจ้าปาโต้เลยน่ะ หัวหน้าของฉันอาจจะมาใน ศูนย์ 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 จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหัวหน้าเนี่ย ต้องให้เห็นร่างอื่นของท่านบ้างท่านครับมาเลย เอออ่ะอ่ะหางโดนประตูมิติเหรอฮึ คิดว่าฉันโง่หรือไงวะ หายไปซะ เออ อืมอืมเออ เอาเป็นว่าฉันก็ขอเตือนนายก่อนเลยนะว่าแหลกแน่นอนฉันไปก่อนละ ก่อนที่มันจะแหลกไปมากกว่านี้ เออหมายความว่าไงอ่ะ ก็แน่นอน ฉันไม่เรียกกองทัพปีศาจมาด้วยนะปีศาจอะไรเดสซาลัดไงล่ะ ฉันจะส่งมันไปโลกของเทพเจ้าปาโต้ ไม่อะเอาให้มันทำลายจักรวาลสไปโนก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยให้มันไปจักรวาลเออไอ้นั่นไอ้นั่นแหละจักรวาล บี เอ็กซ์ ที วี ไม่ใช่ก็จะถล่มทุกจักรวาลมันจะเป็นจักรวาล พี เอส World อะไรนั่นน่ะแล้วก็ทันทัน ที เอส แล้วก็จักรวาล เอ อาร์ บี เอส Thailand แล้วก็เออจักรวาลอะไรวะ ปาโต้วิทวัฒน์สิทธิสังอ่ะ นั่นแหละแล้วทางเราจะไปทุกจักรวาลเลยก็ว่าได้แล้วฆ่าทุกคน ฉันไม่ยอมหรอกมาสู้กันก่อนไหม คิดว่าแกจะสู้ฉันได้เหรอ ฉันไม่รู้เฮ้ยอย่าทำว่ามันเก่งอ่ะเดี๋ยวก็รู้อ่ะ ชนะเว้ย เสร็จสิ้นภารกิจแล้วล่ะ เดินทางต่อ ฮึ ไอ้แก่นั่นเป็นใคร อย่าว่าฉันแก่นะเว้ยกูชื่อ อาโนตลัสสองรุ่นที่สองนั่นแหละมาสู้กันเถอะเย้ มา เอาหายไปไหนวะ เดี๋ยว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 เฮ้ยมาสู้กันอีกทีไหมล่ะ เอ้ยแป๊บนึงพูดมากกว่าตาย แล้วมันทำไมจะกัดจังวะ จบโอเค กว่าจะชนะ แล้วจะจะทำไงกับไอ้พวกเทพเจ้าปาโต้ดีนะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเราต้องทำไงโคลนไงล่ะ ฉันจะโคลนอืมโอเคฉันจะโคลนใครดีนะฉันจะก๊อปใครดีนะ คิดกันคิดกันคิดกัน สุดยอดโดมแล้วกันนะ อืมไม่เอาเด็กสุดยอดโดมดีกว่า สุดยอดโดมมา ฉันจะก๊อปไอ้เทพเจ้าปาโต้อะไม่มีทางชนะข้าได้หรอก สุดยอดโดมมาเลย สุดยอดมาสุดยอดโดม สุดยอดโดมเวอร์ชั่นใหม่เว้ย ก๊อปก๊อปข้าจะก๊อปให้หมดเลยพวกเจ้าไม่มีทางชนะข้าได้หรอก พวกเทพเจ้าปาโต้ท่านไม่รีบมาแล้วก็จบแน่จักรวาล ต้องแตกแน่นอน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอก๊อปไอ้สุดยอดโดมร่างใหม่ก่อนนี่คือสุดยอดโดมร่างอันตราอิน อินเทคโรบอทแล้วกันนะ อินเทคโรบอท ก๊อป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 ปี้อะก๊อป ก๊อปก๊อปนี่ สุดยอดโดมเว้ย ถ้าเทพเจ้าปาโต้ไม่รีบทำข่าวแล้วก็นะว่าฉันจะมาบุกไม่ให้บุกฉันให้โอกาสพวกนายแค่ครั้งเดียวนะรีบเขาเรียกว่ารีบแล้วว่ารีบทำรีบบอกคนดูเร็วรีบบอกทันทันรีบบอกอะไรเท่านั้น เพื่อจะได้ช่วยไงนี่อุตส่าห์ให้โอกาสแล้วนั่นเนี่ย อุตส่าห์ให้โอกาสเพราะฉะนั้นรีบ แป๊บหนึ่งรอก่อน วันนี้ขอไม่ทำ วันนี้จะอยู่ผมจะทำคลิปรัวๆเลยนะ <laughs> เพราะว่าจะสร้างสงครามกับไฟฟ้าโตนั่นน่ะไม่งั้นเฮลสไปโนเนี่ย จะยึดของโลกไม่ได้ จะยึดของ ไหนกว่าจะได้มาเนี่ยมาที่นึงเนี่ยแทบไม่แทบไม่มีบทเลยเพราะแหลกฉันก็เลยมันต้องมาทำหน้าที่เป็นตัวร้ายหลักพอตัวร้ายตัวฉกาจของภาคเนี้ยนะ ฉันต้องมาเป็นตัวร้ายอ่ะนะ โอ้โห ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าหยุดขยับหัวกันได้ไหมอีสุดยอดโดม ระดับฉันน่ะต้องด่าตาแดงอยู่แล้ว อืม ละเรียบร้อยไอ้สุดยอดโดม ข้าไม่ต้องการพวกเพิ่มหรอก ขอเป็นตัวร้ายตัวเฉดเอกตัวฉกาจเฮลสไปโนแค่ตัวเดียวแล้วกันไม่ไม่ต้องมีตัวอื่นมาแทรกหรอก แล้วก็เป็นหนึ่งเนี่ยอ่าฉันเนี่ยก็จะไป อ่าอยู่ในเอ่อ เฮลสไปโนปะทะเทพเจ้าปาโต้ไม่ดิเทพเจ้าปาโต้กับเฮลสไปโน วี เอส เอ้ยเทพเจ้ากับสไปโน วี เอส เฮลสไปโนดิ ฉันก็จะไปอยู่ในจักรวาลนั้นเอ้ยในซีรีส์นั้น แล้วก็อีกซีรีส์นึงก็คือเทพเจ้าปาโต้วิตัวร้าย แล้วก็จะไปอยู่ด้วย ฉันขอไปก่อนละกัน ฉันขอสร้างก่อนนะ แล้วก็ save มันไว้ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมสไปโนเป็นตัวร้ายไม่ใช่สไปโนเฮลสไปโนเว้ย ส่วนสไปโนน่ะอีกช่องหนึ่งนั่นแหละคือสไปโนสไปโนช่องของสไปโนคือคาโนตอรัสนะเคไหม แต่นี่คือช่องของเฮลสไปโนเคนะ เอออะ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 แล้วแล้วก็อะไรอีก อืม ติดเลเซอร์ให้มันเยอะๆหน่อยดิ แล้วก็ติด missile ตรงนี้ให้มันเยอะๆ โอเค ซูเปอร์ดูเรียบร้อยเจ้าซูเปอร์โดรนเนี่ย ซูเปอร์โดมใช่ไหมซูเปอร์โดม ถ้าเป็นโดรนนี่จังซูเปอร์โดมนี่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 แฮ่ ซูเปอร์โดม Dark นี่เว้ย เอออะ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  อะอะไอตัวร้ายสักทีเฮ้ยไป ไอซูเปอร์โดม อยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งไปที่อื่นก่อนดีกว่าแล้วก็ฆ่าเอาแค่นี้แหละแต่ฉันขอบอกเลยว่าเทพเจ้าปาโตตายแน่ๆอ่ะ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  รีบมาดูคลิปนี้ก่อนแพ้นะ รีบไปบอกคนดู ก่อนที่มันจะสายไปฉันให้อากาศแค่นี้แหละ